เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วครับพี่น้อง วันนี้รู้สึกว่าจะทำงาน ดีเสียเหลือเกินครับฟังพุ่นครับพี่น้อง รู้สึกว่าสิเห็นตัวปลาครับมาไปเบิ้งครับ ตัวปลาอยู่บักไก่เลยตัวนี้ นี่พี่น้องปลาครับ ห่างจากผู้ดึงประมาณ100 เมตรครับพี่น้อง <laughs> เอา นี่ครับบุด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 อยู่นี่นะจะเป็นปลาแหละครับพี่น้อง แม่นบ่ นี่ครับ ผู้ที่มาซอยก็อยู่ข้างบนครับเอาไปใช่แล้วผู้ซอยผู้ละครับ นี่ผู้ซอยกำลังลงมาพี่น้องปลาอยู่นี่ครับ มาต้องดึงเขาฟังครับพี่น้องดึงเขาฟังครับผม นี่ครับนี่ครับแมนอีหลีเอา แมนอีหลี ผู้ละผู้ที่มาเอาก็ได้เอาผู้ดึงอยู่เทิงพุ่นละครับพี่น้องผู้ดึงขึ้นไปเทิงฟังสูงๆหมดแล้วครับ ขึ้นไปฟังเพื่อที่จะ ดึงปลาเข้าข้างฟังครับ ให้ปลามันวันเขาฟังนะครับเพื่อที่จะเอาปลาให้ได้ครับพี่น้องนี่ครับ เยอะยุ่งสูงครับพี่น้องยุ่งสูงครับผม เอา ตัวนี้น่าจะเอาได้ง่ายๆแหละครับเบื้องแล้วครับนี่ครับ ใกล้เข้าไปแล้วครับพี่น้องใกล้เขาฟังแล้วครับผม น่าจะเอาง่ายครับ ได้บ่พี่น้องลุ้นกันครับเอา บางคนว่าเป็นหยังก็บ่ไทยเห็นตัวปลาแน่ว่าซั่นว่าถ้ามันติดมันอยู่กับทายได้อยู่ครับพี่น้อง <laughs> บางตัว ยังบ่ทันเห็นตัวมันเลยมันหลุดครับนี่แหละครับเอา จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง3 2 1เจาะเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ใส่ไงใส่งามดีครับพี่น้องเอาแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ได้มากครับนี่แหละครับ ดึงเสียกมาเอา ดึงเสียกเข้าไปครับเอาไป วิ่งครับวิ่ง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  วิ่งไปน้ำปัน หลอกไปน้ำครับพี่น้อง สุดยอดครับตัวนี้ ใส่ใหญ่ใส่งามครับผม ประมาณน่าจะเกือบ100 เมตรนะครับ เดี๋ยวครับปลายังอยู่พี่ได้พี่น้อง <laughs> ปลาครับ ที่ได้ครับ ส่วนหลอกก็จะอยู่ข้างเทิงเหมือนครับผม กำลังปลดปลาครับ ปลดปลาออกจากเบ็ดก่อน เอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับผม ใส่ไง ใส่ไงซ้ำใด ใส่ละปลาเพิ่นอยู่ใส่ละผูกไว้หรอบ่ ฮะ เอาปลาไปใส่ละพี่น้อง ว่าไม่รุดตีล่ะ ให้มันลามไป เอา ได้หรือบ่ได้บัดเดี๋ยวนี้ ได้บ่พี่น้อง <laughs> ว่ามันหลุดตี เอา ห่วย ของส่งว่ามันหลุดบ่พี่น้องคือจังใดก็บ่ได้เบิ่งครับคาดเบิ่งแต่อันนี้ เอา ได้ล่ะ มีบ่พี่น้องเบิ่งกันน่ะมีเสียกบ่ มีเสียกมีหยังห้อยปลาไว้บ่นี่ บ่มีเด้เหนียว เอา เอา ว่าไม่หลุดติพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งส่งนี่สิหลุดเด้นี่ เพราะปกติสันได้นี่ก็คือ เพิ่นจะอุ้มขึ้นไปนำเลยครับ พี่น้องครับ นึกว่าได้ บ่เห็น <laughs> บ่ได้ครับผมเอาน่าจะบ่ได้แหละครับผม ครับเบิ่งแล้วจากเบิ่งจากสถานการณ์เพราะปกติถ้าได้นี่เพิ่นต้องเอาขึ้นไปนำเลยครับ นี่ครับยางแตกหนีไผหนีมันครับผม <laughs> โอ้ย คือสับปั๊บโหลดซะเนี่ย อ๋อบ่อยู่บ่คือจังไดครับผมเอาคอมเมนต์มาพี่น้องผมก็ ว่ามันบ่ได้ล่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับน่าจะหลุดครับ น่าจะหลุดครับพี่น้อง หลุดแบบใดก็บ่รู้แต่ว่าหลุดล่ะครับ เอา ไปซอยกันอยู่ครับนี่บ่ได้ครับ โอ้น่าเสียดาย บ่ละครับ เอามันอยู่คนละฝั่ง นะครับอยู่คนละฝั่งก็เลยสอบถามเพิ่นบ่ได้ว่าได้หรือบ่ได้นะครับ พี่น้องอยู่คนละฝากฝั่งของลำน้ำพองครับ เอาไหม แต่ที่เบิ่งผมว่าบ่ได้ล่ะครับผมแบบนี้ครับจากที่เบิ่งนี่บ่ได้ดอก ติดตามช็อตต่อไปครับ